สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainbowie Design นะคะ เป็นช่องสำหรับผู้ที่มีใจรักในการออกแบบกราฟิกสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการไดคัตวัตถุที่เป็นทรงแบบวงกลม เป็นพวก shape เรขาคณิตนะคะ ก็สามารถที่จะทำการแบบแมสแล้วก็แบบทำการไดคัตแบบง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ คือจะบอกว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่เวลาที่เราต้องการที่จะปรับแก้นะคะ ปรับแก้งานทีหลังเนี่ย เราก็สามารถที่จะปรับแก้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วมันก็เป็น shape ที่เป็นแบบเวกเตอร์ก็คือมีความคมชัดนะคะ ถ้าเกิดเราใช้พวกเส้น path ในการไดคัตเนี่ย เวลาที่เราเอาไปใช้ในงานเนี่ย มันก็จะทำให้งานเนี่ยมีความคม แล้วก็แบบดู professional อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราจะไดคัตวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอ Copy ตัวนี้ไว้ก่อนละกัน อันดับแรกเลย เรามาที่เครื่องมือ shape สร้างตัว Ellipse นะคะ แล้วก็ให้มาดูตรง option ด้านบนนะคะ เขาจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกเป็น Combine นะคะ เป็นการผสมเส้นตัว shape เนี่ยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น subtract ก็คือเป็นการลบนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะไดคัตเนี่ย ก็จะต้องเลือกเป็น path นะคะ อย่าเลือกเป็น shape นะ ให้เลือกเป็น path หลังจากนั้นเนี่ยสังเกตที่ cursor มันจะมีเครื่องหมายเล็กๆนะคะ เป็นเครื่องหมายบอกเป็นเครื่องหมายบวก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะวาดวงกลมนะคะ ก็วาดเลย กด Shift ด้วยนะคะ วงกลมเราจะได้เป็นวงกลมเนาะ แล้วก็ให้กดที่ Space Bar นะคะ เป็นการเลื่อนตำแหน่งให้มันอยู่ในจุดที่เราต้องการนะคะ มือนิ่งๆนะ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนไปแล้วก็มาที่ path ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ย้ายตัวเส้น path นะคะ แล้วก็จะย้ายเขาลงมานิดนึง พอเราได้วงกลมแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรากลับมาที่เครื่องมือของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ย ฟังก์ชันด้านบนนะคะ ให้เราเลือกที่ตัวนี้ mask เดี๋ยวเราจะซ่อนตาตัว background นะคะ จะได้เห็นความแตกต่าง โอเค ทีนี้เราก็จะเป็นการไดคัตเป็นวงกลมแบบนี้แล้ว ทีนี้นะคะ ให้คุณนะคะ ดับเบิลคลิกในตัว mask ตรงนี้นะคะ ให้เรามาเลือกที่ตรงนี้นะ เลือกตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็สร้างวงกลมอีกวงหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ที่ Combine นะ แล้วเราก็จะวาดเลยนะคะ เป็นวงกลมเหมือนเดิม กด Shift นะคะ แล้วก็ Space Bar เป็นการเคลื่อนย้ายจุดที่เราตำแหน่งที่มันแบบ ถ้าเราไม่มี Space Bar เนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเราควรที่จะเอา path ไปไว้ตรงไหน ถ้าได้แบบนี้เราก็ปล่อยนะคะ สังเกตตรงนี้เห็นไหมมันจะมีเป็นเส้นข้างในนะคะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราวาดอะไรไปบ้าง เดี๋ยว ข้างในเนี่ยมันจะมีความ curve มันจะมีแบบเป็น shape นะโบขอเลือกที่ตัว Pen tool คือจะบอกว่าโบเพิ่งไปดูการวิเคราะห์ของช่องโบนะ คือคนส่วนใหญ่ที่มาดูช่องของโบนะคะ ก็จะเป็นวัยรุ่นเนาะ เป็นวัยแบบ 18 ถึง 30 อะไรอย่างงี้ 35 ซึ่ง จะบอกว่า ขอเปลี่ยนจากเรียกโบเป็นพี่ได้ไหม พี่แล้วกันเนาะ เพราะว่า มีแต่น้องๆทั้งนั้นเลยอะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ โอเคนะคะ ก็ให้เริ่มที่จุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วกันนะ กดไปเลย1จุด แล้วก็กดที่ตรงนี้ แดกค้างเมาส์ แดกค้างไว้แล้วก็ดึงตัวปีกเนี่ยนะคะ ต้องแดก ถ้าเราไม่แดกเนี่ยมันจะไม่มีเส้นโค้งนะคะ แดกเล็กน้อย ใช้เมาส์ปากกาแล้วมันค่อนข้างลื่นนะน้องๆ แล้วก็เดี๋ยวจะ มาที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่ขอแบบว่าประณีตเท่าไหร่ แต่ว่าตรงข้างในเนี่ยต้องประณีตนะ แล้วก็ curve เอาใหม่แล้วขอ ถ้าเรามีอะไรผิดพลาดเราย้อนกลับไป Ctrl Z ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ขอ ประมาณนี้ โอเค พอเราได้จุดสิ้นสุดแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่เครื่องมือตัวนี้ ตัวผ่าตัวนี้นะ แล้วเราก็คลิกเลือกเส้นตัวนี้นะ แล้วก็กลับมาที่ตัวนี้ ให้เราเลือกเป็น ตัวนี้นะคะ subtract ปึ้ง อะไรเกิดขึ้นคะ เห็นไหม เราก็จะได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวขอสร้างสี ทีนี้มันยังดูไม่เรียบร้อยใช่ไหม คือเราสามารถที่จะสร้าง new layer แล้วก็ เอาเครื่องมือดูดสีนะ กดไปที่ตัว I แล้วก็ดูดสี ก็เดี๋ยวเราจะใช้บัตร สร้าง new layer แล้วก็ clipping mask กด alternate clipping mask แล้วเราก็ระบาย อันนี้อาจจะต้องเป็นสีดำ สีดำนะคะ แล้วเราก็ระบาย นะคะ นี่ก็เป็นเทคนิค ที่มีประโยชน์เหมือนกันนะ งานบางครั้งเนี่ยมันอาจที่จะไดคัตสวยกว่า คือใช้พวกเครื่องมือ selection แบบ quick selection subject selection บางครั้งเนี่ยเส้นมันไม่คม มันก็แล้วแต่ต้นฉบับ แล้วถ้าเกิดเป็นงานที่เป็นพวกเชฟวงกลมแบบเนี้ย ใช้พวกเครื่องมือตัวเชฟแบบเนี้ย คมมากกว่าง่ายมากกว่า พี่ว่านะ <laughs> ต้องเรียกให้คุ้นก่อน พี่ น้อง น้อง น้องเข้าใจไหมอ่ะ นะคะ ที่จริงอะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เฮ้ย เราอยากปรับจุดไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ดับเบิลคลิกข้างในตรงนี้ ตรง mask เนี่ย คือคำว่าตรงนี้เนาะ แปลว่าหน้ากากนะ เราจะอ่านว่า mark ก็ได้ หรือ mask ก็ได้ UK US เขาจะออกเสียงต่างกัน เราจะสมมติเราจะต้องการที่จะดับเบิลคลิก เราต้องการที่จะปรับจุดไหน แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้ มาที่ direct นะคะ direct selection ตรงสีขาวเนี่ย เราก็จะเลือกเป็นเฉพาะจุดไปเลยก็ได้นะ หรือว่าสมมติเราแบบ มาที่ตัวนี้แหละ ตัวผาดตัวสีดำตัวนี้ เราเลื่อน กดลูกศร arrow ของแป้นพิมพ์ ให้มันเลื่อนมาด้านขวา รู้สึกว่ามันเอียงไปด้านซ้ายเกินนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้ สวยงาม ก็กดไปที่ตัว A แล้วก็ต้อง แต่ว่ามันต้องเป็นสีขาวนะ เนี่ย เราก็สามารถเลื่อนได้นะ เนี่ย ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีเทคนิคที่จะมาแนะนำน้องๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดคิดว่าเทคนิคนี้เนี่ยมีประโยชน์ แล้วก็ไม่อยากที่จะพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ ได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องกล่าว คำว่าสวัสดี
Girl, you got me shook from the way your body looks.
บ๊ายบาย
Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.